สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้วันเสาร์ที่ 12 เมษายนนะครับ เรายังอยู่ในเทศกาลมหาพรตพรุ่งนี้ก็เป็นอาทิตย์ใบลาน ที่เราจะได้รับฟังพระมหาทรมานขององค์พระเยซูเจ้า ให้ได้เห็นถึงความรักความเมตตาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานพระบุตรสุดที่รักของพระองค์ มายินดียอมรับ ความทุกข์ยากลำบาก จากกระแสต่อต้านจากสังคม จากกลุ่มผู้มีอำนาจในสมัยนั้น และสุดท้ายแล้ว ด้วย เสียง โห่ร้องของประชาชน องค์พระเยซูเจ้าจึงทรงถูกตรึงกางเขน เหมือนกับนักโทษอีกคนหนึ่ง นี่คือชีวิตขององค์พระเยซูเจ้าพระบุตรสุดที่รักขององค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระเยซูเจ้ากษัตริย์แห่งสากลจักรวาล แต่ต้องตายแบบนักโทษบนเชิงกางเขน แต่สิ่งที่เหนือไปกว่านั้น ในวันที่3พระองค์ทรงกลับคืนพระชนมชีพ เป็นหมายสำคัญว่าพระองค์คือพระเจ้าแท้และมนุษย์แท้ ที่พระองค์ยอมเสียสละชีวิต ของพระองค์ยอม ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์เพื่อให้มนุษย์ได้เรียนรู้พระฉบับแบบของพระองค์ ในความอดทนและพยายาม เพื่อที่จะเดินทางสู่เป้าหมายแท้ บ้านแท้ของมวลมนุษยชาติ นั่นก็คือเมืองสวรรค์ จะทำอย่างไร จะไปเมืองสวรรค์ได้ ก็มีหนทางเดียวก็คืออดทนและพยายามสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตนดังเช่นพระฉบับแบบขององค์พระเยซูเจ้า ซึ่งในวันพรุ่งนี้ เราจะเห็นความทุกข์แสนสาหัส ขององค์พระเยซูเจ้าผ่านทาง พระวรสารนะครับพรุ่งนี้เป็นพระวรสารของ นักบุญลูกาในบทที่ 23 ข้อ 1 ถึงข้อ 49 นะครับ มีมากมายประชาชนเองก็ มีส่วนสนับสนุนให้นำพระเยซูเจ้าไปตรึงกางเขน เพราะฉะนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานน้ำใจอิสระให้เราแต่ละคน เราจะเป็นประชาชนแบบไหนอย่างไร ก็สามารถติดตามได้ในวันนี้นะครับ วันนี้ ในหนังสือของประกาศกเอเสเคียลในบทที่ 37 ข้อ 21 ถึงข้อ 28 นะครับ ประกาศกเอเสเคียลได้เปิดเผยความรักมั่นคงขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่มีต่อประชากรอิสราเอล และมีต่อมวลมนุษยชาติทุกยุคทุกสมัยนะครับ พระองค์ทรงรวบรวมประชากรอันเป็นที่รักของพระองค์ ให้เป็นปึกแผ่นให้มาอยู่รวมกัน แล้วก็มอบแผ่นดินให้ แผ่นดินนี้ เป็นแผ่นดินที่สามารถอยู่กันได้ ชั่วลูกชั่วหลาน เป็นแผ่นดินที่ส่งต่อกันไป ไม่มีใครเป็นเจ้าของที่แท้จริง ถ้าเราได้เห็นถึง ชีวิตแท้ของมนุษย์แล้ว เมื่อเราต้องตายไป ก็ไม่สามารถนำอะไรไปได้ แผ่นดินที่เราอยู่มีจำนวนมากมายส่งต่อไปลูกหลานลูกหลานตายก็ส่งต่อไปเป็นของผู้อื่น ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่เป็นของเราอย่างแท้จริงเลย แต่เป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งสิ้น และพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งเพื่อให้มวลมนุษยชาติได้ชื่นชมได้ขอบพระคุณพระองค์อยู่กันอย่างมีความสุขอยู่กันอย่างสันติภาพ แต่มนุษย์ไปแปรเปลี่ยน สิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานให้ เข้าไปครอบครองเข้าไปครอบงำเข้าไปเป็นผู้มีอำนาจ เป็นอย่างไรนะครับในวันนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านทางประกาศกเอเสเคียลนะครับพระองค์ทรงรวบรวมประชากรชาวอิสราเอลพระองค์ทรงมอบแผ่นดินพระองค์ทรงมอบกษัตริย์ให้ปกครอง ประชากรทั้งสิ้น กษัตริย์นี้ ไม่เหมือนกษัตริย์ใดในโลกนะครับ กษัตริย์นี้คือองค์พระเยซูเจ้าที่ให้ชีวิตนิรันดร มอบความรอดพ้นจากบาปและความตายให้กับทุกๆคน อยู่ที่ว่าใครจะเลือกเดินในเส้นทางที่ ยอมมอบกายใจของตนให้กษัตริย์พระองค์นี้คือองค์พระเยซูเจ้าได้ปกครองนะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล หรือว่าบุคคล บางกลุ่มบางพวกหรือประชาชนอาจจะเลือกที่จะให้ ทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศชื่อเสียงเป็นผู้ปกครองตนเองก็อยู่ที่ว่าบุคคลจะเลือก ให้ใครปกครองตนเองโดยอาศัยน้ำใจอิสระที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานให้นะครับ ต่อมานะครับ องค์พระผู้เป็นเจ้ายังทรงเปิดเผยความรักมั่นคง ช่วยให้เขาทุกคนรวบรวมมาอยู่ในที่เดียวกันมอบแผ่นดินให้มีองค์พระเยซูเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ปกครองทุกคน ช่วยเขาให้รอดพ้นโดยอาศัยกษัตริย์แห่งสากลจักรวาลนี้คือองค์พระเยซูเจ้า ถ้าเขาได้เรียนรู้เขาได้เชื่อ ในพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้าวางใจและปฏิบัติตาม ชีวิตของเขาก็จะรอดพ้น จากบาปและความตาย นะครับเมื่อเขารอดพ้นจากบาปแล้ว ก็ยังชำระเขาให้บริสุทธิ์ให้เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่คือชีวิตที่ประกาศกเอเสเคียลได้เปิดเผย ความรักมั่นคงด้วยนะครับไม่ใช่ความรักเฉยๆเป็นความรักมั่นคงขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่มีต่อมวลมนุษยชาตินะครับ แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงมีสิ่งที่ ต้องการให้ประชากรชาวอิสราเอลต้องปฏิบัติต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และให้มวลมนุษยชาติที่ เลือกเข้ามาเป็นประชากรของพระองค์ปฏิบัติ นั่นก็คือต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ และข้อกำหนดขององค์พระผู้เป็นเจ้าทุกข้อ ละเว้นข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้นะครับต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์และข้อกำหนดขององค์พระผู้เป็นเจ้าทุกข้อ แบบไม่มีเงื่อนไขแบบไม่มีข้อแม้ใดๆแบบไม่มีข้อสงสัยใดๆยินดีปฏิบัตินะครับ กฎเกณฑ์และข้อกำหนดขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทุกท่านก็คงทราบดีแล้วเมื่อวานผมก็ได้พูดคุยเรื่องนี้กับทุกๆท่านแล้วนะครับ เท่านี้ยังไม่พอนะครับปฏิบัติตามกฎเกณฑ์และข้อกำหนดขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว และต้องระลึกอยู่เสมอว่า ตนเองเป็นประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ต้องคิดอยู่เสมอต้องมีสติ ต้องอย่าประมาทต้องระมัดระวังตนเองอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงว่า ตนเองเป็นประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้า และสิ่งสำคัญที่สุดคือ จะไม่กลับไปทำบาปอีก จะไม่กลับไปทำบาปอีก นะครับนี่คือ ประกาศกเอเสเคียล ได้เปิดเผยความรัก ขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ได้ทรง มีพระประสงค์ให้ประกาศกเอเสเคียลมาบอกกับประชากรชาวอิสราเอลนะครับ เมื่อไม่กลับไปทำบาปอีกเพื่อจะได้ ให้ทุกคนได้รู้ว่าตนเองเป็นบุตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้า โดยมีสักการสถาน เป็นเครื่องหมายถึงการเป็นประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อกำหนดวันเวลาพิธีกรรมต่างๆ ก็ต้องไป สักการสถาน ไปเพื่อที่จะ ขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าไปเพื่อที่จะขอโทษพระองค์ไปเพื่อที่จะขอพรจากพระองค์ในทุกๆวันและทุกๆอาทิตย์นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับชีวิตของคริสตชนผู้ที่ยืนหยัดมั่นคง เป็นประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดชีวิต นะครับ มีความรักมากมาย ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าประทานให้ ไม่ใช่มากมายนะครับมีความรักทั้งสิ้นทั้งหมดเลย ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง แก่มวลมนุษยชาติให้แม้กระทั่งชีวิตให้มนุษย์ได้เรียนรู้ถึงความรักแท้ การยอมตายเพื่อมนุษย์ทุกคนขององค์พระเยซูเจ้านะครับ เราเองจึงไม่มีอะไรเลย นอกจากความรักที่จะตอบสนององค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับ ในหนังสือพระวสารของ นักบุญยอห์นในวันนี้นะครับในบทที่ 11 ข้อ 45 ถึงข้อ 57 นะครับ ผิดกับผู้มีอำนาจ ในโลกนี้นะครับ ในสมัยพระวสารในองค์พระเยซูเจ้าด้วย นะครับผู้มีอำนาจในโลกนี้ ก็จะใช้ประชาชน หาผลประโยชน์ แทนที่จะรวบรวม เหมือนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านทางประกาศกเอเสเคียลรวบรวมมอบแผ่นดินให้ มอบการชำระบาปให้ มอบให้เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ มอบกฎเกณฑ์และบทบัญญัติให้เพื่อที่จะได้กระทำตามแต่ผู้นำผู้มีอำนาจที่หลงไปกับ สิ่งของของโลก มักจะ ใช้ประชาชนที่ตนเองมีอยู่ หาผลประโยชน์ ใช้ประชาชนเพื่อรักษาอำนาจของตนเอง ใช้ประชาชนเป็นข้ออ้าง เหมือนกับวันนี้ที่ บรรดาหัวหน้าสมณะและพระฤาษี ใช้ประชาชนเป็นข้ออ้าง นะครับในวันนี้นะครับ พวกเราจะทำอย่างไรดีเพราะคนคนนี้ได้ทำเครื่องหมายอัศจรรย์หลายอย่างถ้าเราปล่อยเขาไว้อย่างนี้ทุกคนจะเชื่อเขาแล้วชาวโรมันก็จะมาทำลายทั้งพระวิหารและชนชาติของเรา นี่คือ ผู้มีอำนาจในสมัยองค์พระเยซูเจ้าและล่วงมาถึงอำนาจในสมัยนี้ด้วยมักจะใช้ประชาชนหาผลประโยชน์เสียงของประชาชนเป็นใหญ่แต่ที่ไหนได้ มีเบื้องลึกเบื้องหลังแอบแฝง ใช้ประชาชนเพื่อรักษาอำนาจ ยกมือให้ชูดอกกุหลาบให้รวมพลังไป เพื่อที่จะสนับสนุน ตนเอง ใช้ประชาชนเป็นข้ออ้างในวันนี้ ถ้าไม่ ทำลายองค์พระเยซูเจ้าทั้งที่องค์พระเยซูเจ้าพระองค์ไม่เคยกระทำความเดือดร้อนให้กับใครมีแต่ช่วยเหลือทุกอย่างในนี้พระวสารเขียนว่าเครื่องหมายอัศจรรย์คนง่อยคนใบ้คนหูหนวกคนตาบอดคนตาย คนตกเลือดหายหมดคนถูกปีศาจสิง คนคนเดียวช่วยทุกคนได้ แต่ ต้องการ หาข้ออ้างโดยนำประชาชนมาเป็นใหญ่ว่าถ้าไม่กำจัดคนคนนี้เดี๋ยวชาวโรมันเดี๋ยวทหารโรมันจะมาฆ่าทุกคนให้ตายหมด ทั้งที่ เขาเหล่านี้บรรดาหัวหน้าสมณะและฟาริสีคิดไปเองทั้งสิ้นหา ข้ออ้างเพื่อที่จะรักษาอำนาจของตนไว้ นะครับ แล้ววันนี้ประชาชนบางคนก็ เลือกนะครับเขาเลือกที่จะเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า เลือกที่จะเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า บางคนก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือนะครับ บางคนก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือ นะครับเราเองคริสตชนเราเลือกที่จะเชื่อ มั่นคงในองค์พระเยซูเจ้าเลือกที่จะเชื่อรักศรัทธาวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้า ดังนั้นในวันนี้คริสตชนจะต้องมีอัตลักษณ์ ตัวตนของตนเอง อัตลักษณ์ เอกลักษณ์ ตัวตนของตนเหมือนกับพระแม่มารี พระแม่มารีเป็นเช่นไร เราต้องเป็นเช่นนั้นในฐานะที่เราเป็นคริสตชนคาทอลิก นะครับพระแม่มารีมีอัตลักษณ์มีตัวตนเป็นอย่างไรบ้างข้อที่หนึ่งนะครับพระแม่มารีให้องค์พระผู้เป็นเจ้ามาเป็นอันดับหนึ่งของชีวิตของพระแม่มารี ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขส่วนตนทั้งหมด ทิ้งไว้แล้วก็ให้องค์พระผู้เป็นเจ้ามาเป็นอันดับหนึ่งของแม่พระ ไปพระวิหารสวดภาวนายินดีรับใช้ทุกคน ชีวิตช่างเป็นอิสระ ชีวิตของแม่พระช่างงดงามเหลือเกินเมื่อแม่พระเลือกองค์พระผู้เป็นเจ้า มาเป็นอันดับหนึ่งของชีวิตให้ความสำคัญ ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้ามาเป็นที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองนะครับที่ เราจะต้องเป็นเหมือนกับพระแม่มารี เป็นอัตลักษณ์เดียวกันกับพระแม่มารี จำเป็นจะต้องอธิษฐานภาวนา อยู่ตลอดเวลา ไม่มีสติไม่ได้บาปเข้าครอบงำอย่างเด็ดขาด จำเป็นจะต้องอธิษฐานภาวนาในทุกลมหายใจเข้าออกของชีวิต ที่ยังเหลืออยู่เวลานี้ ละทิ้งไม่ได้จะสนุกสนานไปสัก 3-4 ชั่วโมงเลยไปสักวันหนึ่งไม่ได้ แป๊บเดียวปีศาจเข้าครอบงำทันทีต้องมีสติอธิษฐานภาวนาอยู่ตลอดเวลา ข้อที่3ต้องสุภาพถ่อมตนเหมือนกับพระแม่มารี นะครับไม่ได้โอ้อวดตนเองเลย ว่าตนเอง กำลังตั้งครรภ์ และครรภ์นี้อาจจะเป็น พระครรภ์ที่มหัศจรรย์ อาจจะเป็นพระเมสสิยาก็ได้ แม่พระไม่เคยพูดแม่พระถ่อมตนแม่พระเก็บเงียบไว้แม่พระสุภาพ ไม่เคยโอ้อวดอะไรเลย นี่คือคริสตชนคาทอลิกต้องมีอัตลักษณ์เช่นนี้ด้วย ข้อที่4นะครับต้องรักและรับใช้ ตั้งครรภ์3 เดือนก็ยินดีไปช่วยเหลือนางเอลิซาเบธซึ่งเป็นญาติกันตั้งครรภ์ได้6 เดือน อยู่ถึง3 เดือนที่บ้านนางเอลิซาเบธช่วยยินดีช่วยเหลือทุกอย่าง นะครับ อย่างน้อยๆผู้ที่ อยู่โรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่ตั้งครรภ์ ต้องการกำลังใจ ต้องการการดูแลต้องการการช่วยปลอบประโลมใจมีผู้คนอยู่ใกล้ชิดเป็นกำลังใจเป็นความสุขเขาจะได้มีรอยยิ้มแม่พระเข้าใจลึกซึ้ง เช่นนี้และก็ออกไป รักและรับใช้นางเอลิซาเบธ ข้อที่5นะครับ แม่พระร่วมทุกข์ร่วมสุขกับ บรรดาศิษย์ขององค์พระเยซูเจ้า หลังจากที่พระเยซูเจ้าทรงถูกตรึงกางเขนแล้วแม่พระไม่ได้หนีหายไปไหนแม่พระไม่ได้เอาตัวรอดแม่พระไม่กลัวสิ่งใดแต่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน อยู่กับบรรดาศิษย์ขององค์พระเยซูเจ้า และสุดท้ายแล้วบนห้องชั้นบน พระจิตเจ้ามาหาทุกคนบรรดาศิษย์ขององค์พระเยซูเจ้าและพระแม่มารีทุกคนได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยมออกไปเพื่อที่จะประกาศความรัก ขององค์พระผู้เป็นเจ้าองค์พระเยซูเจ้า และสุดท้ายท้ายที่สุดหลังก่อนที่พระเยซูเจ้าจะสิ้นพระชนม์พระเยซูเจ้าก็มอบ แม่พระให้กับนักบุญยอห์นให้เป็นแม่ของมวลมนุษยชาติ และเราทุกคนนักบุญยอห์นตั้งแต่นักบุญยอห์นมาด้วยและมวลมนุษยชาติก็เป็นลูกของพระแม่มารี นะครับชีวิตนี้ คือชีวิตแห่งความสุข ชีวิตแห่งความเป็นอิสระ เมื่อได้มีเอกลักษณ์เมื่อได้มีอัตลักษณ์เหมือนกับพระแม่มารี ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกๆท่านแล้วเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ